คนไร้น้ำใจ
คำว่าน้ำใจเนี่ยพ่อแม่สอนมาตั้งแต่เกิดมาถึงรุ่นครูบาอาจารย์ยันทุกวันเนี้ยสามีฉันก็ยังสอนว่าให้มีน้ำใจในสังคม แต่นี่หัวจะงอกอยู่ละ คนอะไร ไร้น้ำใจสุดๆ
สักวันขอให้เจอเหมือนเขาบ้างเถอะไอ้คนไร้น้ำใจ เชิญครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ